สวัสดีครับผู้ชมที่เคารพทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Variety ตำนานเทพกู้จักรวาล เนื้อหานำมาจากนิยาย เรามารับชมได้เลย ตอนที่ 22 ความลับของรูปสลักหินในหุบเขา เสียงตูมตามของการปะทะกันอย่างดุเดือดดังสนั่น จนใบไม้ใบหญ้าสั่นเกลียวกราวจากแรงสั่นสะเทือนนั้น เหล่านกในหุบผาก็ตะกายปีกหนีแตกฮือ ไม่กล้าเข้าใกล้บริเวณนั้น ลิงยักษ์อสูรกระโจนใส่ฉินมู่พร้อมกับโอบก้อนหินยักษ์ในสองแขน แล้วขว้างใส่ฉินมู่ที่ทะยานอยู่กลางอากาศฉินมู่หลบหลีกการโจมตีอย่างว่องไว และเมื่อลิงยักษ์อสูรเห็นว่าดอกแรกพลาด มันก็คว้าหินยักษ์อีกก้อนแล้วขว้างใส่อีกครา ทว่าคราวนี้ฉินมู่กระโจนฉวยใช้หินก้อนนั้นเป็นจุดเหยียบยันกลางอากาศ แล้วกระโดดไปหาจมูกลิงยักษ์อสูรซัดฝ่ามือเข้าโดยไม่ปราณี ฟ้าคำราม8จู่โจมกระบวนท่าที่3พายุสายฟ้า9มังกร ฝ่ามือนี้แฝงไปด้วยพลังถึง9ระลอก ระลอกแรกเป็นพลังที่ระเบิดออกจากใจกลางฝ่ามือคล้ายมังกรพิโรธ กระแทกให้ลิงยักษ์อสูรผงะถอยหลังจากแรงฝ่ามือ หัวไหล่และบั้นเอวของฉินมู่บิดปั่น สร้างแรงเรียกพละกำลังที่พวยพุ่งอยู่ทั้งร่าง เขาบังคับกล้ามเนื้อทั้งหมดให้มีจุดศูนย์กลางแรงที่ใจกลางฝ่ามือ และด้วยพลังระเบิดระลอกที่2ศีรษะของลิงยักษ์อสูรก็โดนตกคว่ำลงพื้นกระแทกหินตรงนั้นจนแตกร้าว ร่างกายและกล้ามเนื้อของฉินมู่บิดเกลียวราวกับมังกรขดหาง ด้วยแรงระเบิดระลอก3ของพายุสายฟ้าเก้ามังกร หินที่แตกร้าวอยู่ก็เริ่มทุบทำลาย กล้ามเนื้อเขาเต้นตุบๆอย่างรุนแรง ขับพลังระลอกที่4อซัดหัวลิงยักษ์อสูรจมพื้นหินไปครึ่งศีรษะ พลังระลอกที่5ของพายุสายฟ้าเก้ามังกรระเบิดประทุ ส่งให้เสียงครืนครันดังมาจากใต้พื้น เมื่อหัวลิงยักษ์อสูรจมดินทั้งหัว ระลอกที่5ของพายุสายฟ้าเก้ามังกรก็เหมือนแรงปะทะของมังกร6ตัว ทว่าในจังหวะที่ระลอกพลังถูกปล่อยออกมานั่นเอง ลิงยักษ์อสูรก็เริ่มตอบโต้ หมัดใหญ่เท่าเนินเขาของมันต่อยมาจากข้างๆ แล้วซัดฉินมู่กระเด็นเหมือนแมลงวันโดนตก ฉินมู่ร่วงลงกลิ้งเกลือกกับพื้น ลิงยักษ์อสูรตะเกียกตะกายดึงศีรษะของมันออกมาจากพื้นหิน แล้วสะบัดหัวเขย่าเศษหินเศษดินออกจากขนหนาหยาบของมัน อีกด้านหนึ่งฉินมู่ก็กระโดดพลิกตัวแล้ววิ่งตะลุยใส่ ลิงยักษ์อสูรราวกับลมหอบหนึ่ง ทั้งหวาดผวาทั้งรำคาญใจ ลิงยักษ์อสูรคิดอยู่ครู่หนึ่งก็กระโดดหนีไปนั่งยองๆบนยอดผา แล้วโบกมือไปมาเด็กกระจ้อยร่อย วิ่งขนาดนี้จะหยุดให้ยากหรือ ฉินมู่ทะยานเหยียบวิ่งไต่หน้าผาจากหุบเขาถึงยอดราวกับว่ามันเป็นพื้นราบแล้วระดมโจมตีลิงยักษ์อสูรต่อ เห็นดังนั้นลิงยักษ์อสูรก็โมโหจนโลดเต้น หนึ่งคนหนึ่งลิงยักษ์กระโจนผาดโผนปะทะกันไปมารอบๆหุบผานั้น ทำก้อนหินผู้โชคร้ายปลิวกระจุยกระจายว่อนไปหมด อีกนานน่าดูหลังจากนั้นพลังฤทธิ์ยาวิญญาณในร่างฉินมู่ก็ถูกย่อยสลายจนหมด ลิงยักษ์อสูรเองก็เหนื่อยแทบขาดใจ ขยับต่อไม่ไหวแม้แต่ก้าวเดียว ทั้งคนทั้งลิงยักษ์หอบหายใจครืดๆแล้วนั่งแผลอยู่ตรงนั้นไม่อาจกระดิกไปไหน พักได้5 นาทีฉินมู่ก็เริ่มพอไหวเขานั่งขัดสมาธิโคจรปราณเพื่อฟื้นฟูพลังกายและพลังปราณ ฉินมู่ตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่งเมื่อพบว่าฐานพลังวัดปราณชีวิตของเขารุดหน้าไปอย่างก้าวกระโดดในช่วงระยะเวลาอันสั้น ปราณของเขามีความเหนียวแน่นทนทานสูงขึ้น และสามารถโคจรเข้าไปถึงทุกซอกมุมในร่างกายเขา ทั่วร่างของเขาเต็มไปด้วยเศษปฏิกูลของเสียอันถูกขับออกมาระหว่างที่ต่อสู้ และฤทธิ์ยาช่วยเสริมสร้างปราณชีวิตมากลั่นกรองมลทินในร่างกาย ฉินมู่ลองดีดนิ้วเสียงหวีดหวิวดังขึ้นทันทีราวกับว่ามีลูกธนูกำลังวิ่งแหวกอากาศ ลิงยักษ์อสูรตระหนกขึ้นมาทันทีรีบลุกมาตั้งท่าป้องกันฉินมู่บิดขี้เกียจเอี้ยวตัวไปมาและพบว่ากล้ามเนื้อของเขาปวดล้าไปหมด เขาส่ายหน้าแล้วกล่าวเลิกสู้กันเถอะ ลิงยักษ์อสูรเข้าใจที่เขาพูดจึงถอนหายใจด้วยความโล่งอก มันเอื้อมมือไปดึงถอนต้นไม้ใหญ่ต้นหนาเท่าแขน ริดกิ่งใบมากำหนึ่งแล้วเคี้ยวกรุบๆในปาก จากนั้นวางต้นไม้นั้นตรงหน้าฉินมู่แล้วกล่าวด้วยเสียงต่ำกินเด็กกระจ้อยร่อย ฉินมู่เด็ดผลไม้สุกลูกแดงสดปอกเปลือกมันออกแล้วกัดเข้าไปคำหนึ่ง รสหวานฉ่ำและรสชาติสดชื่นชุ่มไปทั่วทั้งคอ ลิงยักษ์อสูรมองเขาอย่างดูแคลนและไม่พึงใจที่เห็นเขากินแค่นิดเดียว มันตบหน้าอกตนเองดังปึกๆกินแข็งแรง ฉินมู่ยังหน้าบวมจากการต่อยตีกับลิงยักษ์อสูร เขาฝืนความเจ็บปวดลุกขึ้นยืนและร่ายรำเพลงหมัดฟ้าคำรามแปดจู่โจมให้ลิงยักษ์อสูรดู ก่อนจะตบตัวเองปึกๆเหมือนกันฝึกแข็งแรง ลิงยักษ์อสูรกรอกตาใส่แล้วเคี้ยวใบไม้ของมันต่อ จากนั้นตอบกลับไปอย่างหยามๆเชื่อกระผี หลังจากที่ฉินมู่พักจนพอแล้วเขากระโดดลงจากหน้าผาและวิ่งไปกับผนังผานั้นพรุ่งนี้สู้กัน กระพริบตาปริบๆเมื่อลิงยักษ์แน่ใจว่าฉินมู่ไปไกลแล้วมันก็กระโดดลุกขึ้นยืน และเริ่มเลียนแบบท่วงท่าการเคลื่อนไหวของฉินมู่ เมื่อครู่แม้ว่าฟ้าคำรามแปดจู่โจมของมันจะหยาบกร้านอยู่มาก แต่ด้วยว่ามันเป็นสัตว์พิสดารมีพละกำลังพิเศษมหัศจรรย์ มันจึงสามารถสร้างรอยริ้วฤทธานุภาพของฟ้าคำรามแปดจู่โจม หมัดแหวกอากาศก็เรียกเสียงพายุและฟ้าผ่า ลิงยักษ์อสูรงงงันไม่เชื่อสายตาก่อนที่จะเผยสีหน้าปรีดาจากนั้นมันจึงร่ายรำหมัดอย่างต่อเนื่อง จนทั้งหน้าผาหินนั้นเต็มไปด้วยเสียงลมพายุหมัด พร้อมกับร้องตะโกนไปด้วยแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง เมื่อฉินมู่กลับมาถึงหมู่บ้านนักปรุงยาก็รีบร้อนเข้ามาตรวจร่างกายของเขา พลางทาขี้ผึ้งยาบนใบหน้านักปรุงยาเอ่ยปากถาม เจ้ามีอาการอะไรแปลกๆไหม ฉินมู่พยักหน้ารับอันทำให้นักปรุงยากระสับกระส่ายกว่าเดิม ยาวิญญาณของท่านปู่นักปรุงยาได้ผลดีมาก ปราณชีวิตของข้าแข็งแกร่งกว่าเดิมเยอะ ฉินมู่ตอบนักปรุงยาถอนหายใจโล่งอกยิ้มออกมาได้ใช่แล้วยาวิญญาณพวกนี้ออกฤทธิ์กับกายาเจ้าแดนดินโดยเฉพาะ ตราบเท่าที่เจ้าไม่ตายจากการลองยาแปลว่าทิศทางวิจัยของข้าถูกต้องเจ้าใช้ยาหม้อนี้ไปก่อน ไว้ข้าวิจัยตำรับยาขนาดอื่นต่อ เมื่อกล่าวจบเขาก็รีบวิ่งกลับไปห้องหลอมยาด้วยความคึกใจ เฒ่าบอดใช้ไม้เท้าอย่างทางเดินเข้ามาหาแล้วยิ้มให้ เจ้าเหนื่อยไหมมู่เอ๋อ ถ้าเหนื่อยข้าจะสอนวิชาเนตรชั้นยอดให้ ชินมู่กระแอมแล้วร้องเรียก ท่านปู่บอดนั่นมันส้วม ข้าอยู่ทางนี้ เฒ่าบอดหันหาทิศทางใหม่แล้วไปประจันหน้ากับคนแล่เนื้อที่ตั้งร่างครึ่งท่อนของตนบนโม่หินเตี้ยๆข้าขบคิดอยู่นานทีเดียวในเมื่อกายาเจ้าแดนดินของเจ้าไม่มีคุณสมบัติธาตุเจ้าก็ฝึกวิทยายุทธของข้าไม่ได้ แต่ว่าวิชาเนตรที่ข้าจะสอนนั้นไม่จำเป็นต้องใช้ปราณชีวิตที่มีคุณสมบัติธาตุ กายาเจ้าแดนดินของเจ้าน่าจะฝึกปรือวิชานี้ได้ มาทางนี้มา วิชาของข้าเรียกว่าวิชาปลุกเนตรสวรรค์เก้า ชินมู่ปวดหัวตึบเขารู้สึกบ่อยๆว่าเฒ่าบอดนั่นเชื่อถือไม่ค่อยได้ แต่ถึงยังไงก็เดินตามไปการสอนวิชาปลุกเนตรสวรรค์เก้าของเฒ่าบอดทำให้เขางงงวย เพราะแทนที่จะสอนวิธีฝึกดวงตาให้เขากลับพาเขามายืนเพ่งพินิจพิจารณารูปสลักหินทั้งสี่รอบหมู่บ้านแทน ทั้งคู่นั่งยองๆหน้ารูปสลักหินที่มุมด้านทิศตะวันออก แม้ว่าเบ้าตาของเฒ่าบอดจะปราศจากดวงตา แต่เขาก็ยังคงจับจ้องรูปสลักราวกับว่าสามารถมองเห็นอะไรได้ ชินมู่รู้ดีว่าผู้เฒ่าทุกคนในหมู่บ้านมีแต่คนประหลาดพิลึก แม้แต่รูปปั้นหินสี่มุมเมืองก็ยังประหลาดพิลึก ในหมู่บ้านพิการชราแห่งนี้ไม่มีใครปกติสักคน รูปสลักหินเหล่านี้ไม่ได้ใหญ่โตอะไรเลยแต่มันกลับหนักอย่างไม่น่าเชื่อ น้ำหนักของมันถึงขนาดที่ว่าฉินมู่ผลักให้เอ็นไหวแม้แต่นิดเดียวก็ยังไม่ได้ ตอนนี้พละกำลังของเขาแข็งแรงโดยเฉพาะเมื่อเขาได้ดื่มกินโลหิตสี่วิญญาณเข้าไปอย่างไม่จำกัด ผนวกกับปราณชีวิตขัดเกลาที่ชำระล้างกระดูกเปลี่ยนเส้นเอ็นในร่าง ร่างเนื้อของเขาแข็งแกร่งขึ้นมากขนาดนี้แต่กลับไม่อาจเขยื้อนรูปสลักได้แม้แต่นิ้วเดียว ตอนที่เขายังเล็กเขามักจะปีนป่ายขึ้นไปขี่เล่นบนรูปสลักหิน แต่ท่านยายซีกับคนอื่นๆก็จะรีบเข้ามาดึงเขาลง บอกเขามิให้ทำอะไรลบหลู่รูปสลักเหล่านั้น และในยามปีใหม่หรือเทศกาลอื่นๆพวกผู้เฒ่าก็จะเตรียมของเซ่นจุดธูปบูชา สวดภาวนาให้รูปสลักหินเหล่านี้คุ้มครองป้องกันหมู่บ้านและทุกๆคนในนั้นให้รอดพ้นโพยภัย รูปสลักเหล่านั้นมิได้สลักรูปของมนุษย์พวกมันเพียงแต่มีบางส่วนที่คล้ายมนุษย์ รูปสลักทางทิศใต้มีศีรษะเป็นนกและนั่งจับเจ่าอยู่บนยอดเสามือหนึ่งจับเข่าปีกทั้งสองกางอ้าราวกับพร้อมจะโบยบินไปทุกเมื่อ ทางทิศเหนือของหมู่บ้านรูปสลักหินเป็นชายชราที่มีหลังกระดองเต่าและมีแส้ปัดหางม้าในมือ ทว่าด้ามแส้นั้นสลักเป็นรูปงูขาวเลื้อยออกมาพันรอบๆร่างของชายชราผู้นั้น พลางโงหัวงูจ้องมองไปยังทิศไกลๆทางด้านทิศตะวันตกของหมู่บ้านรูปปั้นหินสลักเป็นรูปสตรีที่สวมมงกุฎขนนกและมีพยัคฆ์หมอบอยู่แทบเท้า รูปปั้นสตรีนี้ยังมีจุดแปลกกว่านั้น ในช่วงกลางระหว่างคิ้วของนางมีดวงตาสลักไว้อีกดวง ในดวงตานั้นมีรังนกและในรังนกก็มีนกเล็กๆ3ตัว ส่วนรูปปั้นที่อยู่ตรงหน้าเขาคือรูปสลักหินประจำทิศตะวันออกของหมู่บ้านซึ่งคล้ายมนุษย์ที่มีหัวเป็นมังกร ในเนื้อตัวของมันห้อยตะกร้าสมุนไพรอันมีสมุนไพรจำนวนหนึ่งสลักไว้ภายใน เฒ่าบอดบอกให้เขาพินิจพิจารณารูปสลักหินอย่างถี่ถ้วน แต่ในอดีตฉินมู่ก็เห็นรูปสลักเหล่านี้มานับครั้งไม่ถ้วน แม้กระทั่งปีนขึ้นไปเหยียบหัวพวกมันก็เคย เขาไม่รู้ว่าจะต้องมองหาอะไรจากรูปสลักในการสังเกตสังกานี้ มู่เอ๋อเจ้าแบกรูปปั้นพวกนี้ขึ้นมาไหวไหม เฒ่าบอดถามเมื่อเห็นฉินมู่ใจลอย ไม่ไหวหรอกท่านปู่ ฉินมู่ส่ายศีรษะ รูปสลักหินนี้หนักอึ้งจนเกินไป หนักราวกับว่ามันไม่ได้ถูกสร้างจากแค่หิน ก้อนหินที่สูงใหญ่พอๆกับร่างมนุษย์ควรจะหนักแค่ไม่กี่พันชั่ง และด้วยพละกำลังของฉินมู่ในบัดนี้การยกหินหนักหลายพันชั่งเป็นเรื่องกล้วยๆทว่าเขากลับไม่อาจขยับเขยื้อนรูปสลักทั้งสี่ได้เลยแม้แต่นิด เฒ่าบอดชักนำการสนทนาต่อ แล้วเจ้ารู้ไหมว่าทำไมรูปสลักเหล่านี้ถึงหนักนัก ฉินมู่ส่ายศีรษะอีกครา ข้าไม่รู้ จริงๆ แล้วรูปสลักพวกนี้ไม่ได้หนักอะไรเลย เฒ่าบอดรักษาสีหน้าสงบของเขาและกล่าวต่อ สิ่งที่หนักไม่ใช่หินแต่คือสิ่งที่ถูกสลักออกมาจากหิน ฉินมู่ยิ่งฟังก็ยิ่งงง ในเมื่อสลักออกมาจากหินมันก็ไม่ใช่ว่ายังเป็นหินหรือ เฒ่าบอดกล่าวต่อ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อเจ้าเรียนคัดอักษรและวาดภาพจากเฒ่าหนวก อักษรและภาพของเจ้ามีแต่ขี้เลื่อยไร้ราคา แต่ว่าอักษรและภาพวาดของเฒ่าหนวกล้ำค่าขนาดที่ว่าทองหมื่นตำลึงก็ซื้อไม่ได้ ทั้งสองภาพถูกสร้างจากกระดาษและน้ำหมึกเหมือนกัน แต่ทำไมภาพของเฒ่าหนวกถึงมีค่ามากกว่า ฉินมู่เข้าใจครึ่งครึ่งกลางกลางๆว่าภาพวาดของเฒ่าหนวกมีความดึงดูดบางอย่าง ที่ทำให้มันดูวิเศษกว่าฝีพู่กันของฉินมู่มาก เฒ่าบอดจึงยกไม้เท้าไผ่ของเขาชี้ หากรูปสลักหินเหล่านี้ถูกสลักโดยคนธรรมดาสามัญ มันก็จะไม่หนักเลยแม้แต่น้อย แต่ในเมื่อยอดคนที่สลักพวกมันมีความเป็นมาอันยิ่งใหญ่ ทั้งตัวแบบของรูปสลักยิ่งมีที่มาน่าแตกตื่นกว่า น้ำหนักของรูปสลักเหล่านี้จึงไม่อาจคาดคะเนได้ด้วยสามัญสำนึก การแบกยกรูปปั้นเหล่านี้ขึ้นมานั้นเท่ากับ สีหน้าของเขาดูประหลาดและหยุดคำไว้พักหนึ่งก่อนจะกล่าวต่อ เท่ากับการยกแบกเทพเจ้าขึ้นมา ขอบคุณที่รับฟังจนจบ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า